เนี่ยตรงเนี้ยจะออกมาเยอะนะโดดกันนะ
อยู่ตรงไหน
นี่มานี่เห็นป่ะ
มาคือข้าวขาว
เห็นป่ะน่ะ
หาเหลี่ยมก่อน
มันอยู่บนพะเนียดอ่ะ
พี่น้องครับ
กิ่งบนอ่ะ
วันนี้วันอาทิตย์ที่สิบห้าสิงหาคมครับพี่น้อง มาสามสี่คนมาเลย
มันอยู่กิ่งบนอ่ะ กิ่งบนลูกพะเนียดอ่ะ
มาลุ้นกันเนี่ย ข้องเจ็ด น้องเสือครับพี่น้อง
เย็นหัวปักดินอยู่
<laughs> นกเขาห่วมกันคนมาเป็นตะยูครับพี่น้องเอ้ย
ผม รุ่นที่ว่าใจขาดเลย
เออมันเย็นหัวปักดินอยู่
มันอยู่อันหาทางอันสองเปียก
พุทธวนามันจัดไปแล้วสามแต้ม
สายฝนแล้วเย็น
พุทธวนามันสามแต้มครับ
สายหาง ปักดินต่อ
วิทย์สาวตั้งนี่เลยวิทย์เท่าไหร่หนึ่งวิทย์สาวตั้ง
ลุด ลุดตัวไปตัวนึงผม
ว่า วิทย์สาวตั้งผมไม่ระยะด้วยครับเด้อเพราะว่าไปใส่นี่บ่พับเลยสาวตั้งโดขับมอไซค์มือเดียวครับ วิทย์สาวตั้งนี่ครับ ที่เลยเพิ่นได้มาแล้วเรียบร้อย
ตัวเดียวคุ้มเลยตัวนั้นพอ
โอ้โห
ตัวเดียวคุ้มพอ
คุ้มแล้วนี่สามคุกมันปะ
ใส่กรงเลยอ่ะขึ้นกรงเลย
ไอ้เวท
ฮะ
อ่ะ
สามบ่
บ่เป็นมันบ่เป็นสามคนมันคู่จะอุโซ่ตัวนี้
แต่พุทโธแมนอยู่หูกว้างขนาดนะครับพี่น้องหูใหญ่อาดหลาดเลย
ขานี่ว่ามันนั่นวะ
โอ้ขาว่าเป็นแข้งของหลักหินครับ
โดดลงมาสิ
ไปหอดนี่จับ
ไอ้ลูก
แล้วก็อาจารย์นัท
ขึ้นปุ่ม
มันอยู่กิ่งบน
นะครับ นัดจอมหักคอครับฉายานัดนัดหักคอ
นั่นนั่นตาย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 ลงแล้วตายแล้ว
อ๋อเดินไป
เอาไปโดดที่โดนลงมา
ครับพุทธวันดามันครับพี่น้องลุ่นกันอยู่ตอนนี้
โดนลงมา ตาทางนั่นแหละอี
มันมาหนาชั้นเทีหนึ่งนี่สองสองสองเทียแล้วมันทางบ่โดดแค่ นิ้วเดียวเอง
โอ้เมื่อกี้เมื่อกี้มันอยู่กิ่ง กิ่งข้างหน้าชานหรือกิ่งเสมอชานมันไม่โดดลงมาไม่โดดเข้าไอ้เหี้ยมันโดดขึ้น
นี่ครับว่ามันเล่นไฮโลได้พี่น้อง
มันโดดขึ้นกิ่งนั้น
มันตีเป็นไล่ขึ้นสองรอบเลยมัน
มันเห่าอยู่แล้วดีมือนี่เนี่ย
มันมันห่าวอยู่แต่มัน
มันเห้าอยู่แต่มันโอ้โห
แต่ขามันบ่สั่นไงแต่มันลงมามันหนัก
นี่สามครับ
ลงตรงคอนไง
แล้วไปใส่สายไฟนั่นแหละบอก
ผมไม่ใช่แล้วมันบ่ไปหรอก
ไม่ไป
ก็ไปดิ มันมักสองตัวนี้ไหม เฮ้ยอยากยังก็ใส่ต้นภูมิมันอีกตัวนึงไหม
กำลังลุ่นกันย่างขนาดนะครับ
หืม
ผมเขียวคนเดิมได้แต้มเดียวครับพี่น้องเอ้ย
รุ่นนั้นนะ รุ่นนั้นอยู่เลย
ก็ใส่ต้นภูมินั่นอีกตัวนึงไหม
ได้ก้อนหมูครับ ตัวเดียวแท้ก้อนหมูแต้มแรก
เนี่ยโดดกิ่งคน
ก้อนแรก ใบมองนั้นสามกุ๊ก
อ๋อนี่นางรุ่นตรงนี้มันได้ไปได้
นกเต้มันอยู่
ไม่ไปไหน
มาเข่าของผมคนแรก
ได้พระไป
จัดมาแต้มแรกเผลอแป๊บเดียวอาจารย์ใช่ผู้เฒ่าน้ำมันแซงไปแล้วครับสามแต้มเรียบร้อย
ไอ้ตารามเลย
หนวดกระดิกเลย
เอามาอีกแล้ว
เออ
วันนี้วันนี้
มันจำผมไม่ได้แล้ว
วันนี้หลวงพ่อรวย
เพราะว่าผมมัน
ข้างไหนตกลง
นี่แหละกำลังลุ้นกันอยู่ครับ
เป็นแข็ง
แต้มนี่จะคือบ่ เที่ยงแล้วครับเที่ยงแล้วพี่น้อง
แต่มันหานี่มันไปขโมยของเขามาแน่เลยเนี่ย
เที่ยงแล้ว
ติดยา
เขียวคนเดิมแต้มเดียวไปสิครับแล้วล่ะสิอวยละ
ดูสภาพยางัดงัดมาเลย
ไม่เจอนะมันขโมยเนี่ยไปงัดของใครมา
คนนี้ต้อนนกประมวลครับต้อนนก
มามา
พระหล่นว่า
ประมาณนกที่เข้ากันมาได้คนมาบัดนั้น
แดงมันบอกสไตล์เดียวกันเลยแบบ
หน้าไม่อะไร
<laughs> ที่เข้ามา
อืม
บอกสไตล์เดียวกันเลย
ได้คนมาบัดนั้นครับ
คือกันเตอะเลย
มันพระหล่นที่ตรงสะพาน
เออ
อ๋ออ๋อมันว่ามันว่าแบบเดียวกันไหม
ที่ว่าก็มีสามกกอีหลีผมอย่างนี้อยู่สามกกอยู่ขั้นแรกอะ
คือ มันเอาว่ากันถือของดีดี
จุดแรกครับ
นั่นแหละไอ้ที่อยู่หน้าชาเนี่ยนะบิ๊กบิ๊กอยู่หน้าชาเนี่ยไม่โดดลงมาไอ้
ไปเลยเหรอ
<laughs> อ๋อนั่นอยู่ข้างบนนะระวังขี่ใส่หัวนกต่อเด้อ
แม่นขี่ใส่หัวแล้วดิ
ที่เขียดใส่หัวนกต่อแล้วครับพี่น้องกันกอดหมอดนี่เห็นไหม
นี่ใส่หัวปัก ดาบเขาเหียนแล้ว
อืม ขี่ใส่หัวหัวปักตูชี้ฟ้าเลยป่าเอ้ย
เช้าไม่น่าสั่งเช้าไม่น่าสั่งมันบอกว่าไม่เอาแต้ม
<laughs> นี่ครับจ้องหกตาครับพี่น้อง
นี่เอาจริง
มันมวนครับวันหยุด วันหยุดมา สนุกสนานกันนี่กลุ่ม
ตัวผมมันได้มันบ่หลิน
อ๋อครับพี่น้องมือนี้เขียวคอนเดิมแก้มเดียวก็
ว่า เดี๋ยวมันเห็นเด้
สิกลับละ จบที่ข้องเจ็ดเลยครับวันนี้ ข้องเจ็ดน้องเสือครับพี่น้องสวัสดีด้วยครับเด้อ
ถึงจะเก็บลืมเลย
ขอบคุณที่ติดตามครับเขียวคอนเดิมแล้วก็จะหาข่าวมาให้เบิ้งอีกครับในวงการนกเขาใหญ่ครับผม
โหเสียงพอ
สวัสดีครับ
เกินอ่ะ